สวัสดีครับ ผมดอทครับจากดีพนรัตน์1999 ครับ นี่คือ Mitsubishi Xpander ตัว GT ไมล์แค่ 90,000 กว่าเท่านั้นแถมมือเดียวป้ายแดงหรือที่เรียกกันว่ารถเจ้าของเดียว ซึ่งแม่งโคตรสุดยอด แล้วมีอะไรสุดยอดกว่านั้นรู้ไหม ผมเคยเจอเจ้าของเขาสภาพเขาเนียบมาก เขาเป็นคนโสดที่ไม่ค่อยใช้รถเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รักษารถโคตรเลย ผมแทบจะไม่ต้องเชียร์เท่าไหร่ แล้วก็ราคาเนี่ยถูกเหมือนคุณซื้อในลานประมูล ถูกเหมือนคุณซื้อมาขาย คุณซื้อคันนี้ไป คุณเอาไปขายต่อ คุณแม่งยังได้กำไร ซึ่งผมขายราคานี้เพื่ออะไร เพื่อเอาเงินมาเก็บไว้ เพื่อจะไปซื้อรถคันอื่นมาขายทำกำไรต่อ คันนี้ผมก็เลยเอาราคาแค่นี้พอไปดูอะไรดีกว่า ข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องดูอะไรมาก ไฟหน้า ไฟสปอตไลท์ ไฟเลี้ยวนะครับ ทุกอย่างกระจังหน้า ซีซีต่างๆ ไม่มีตำหนิเลย ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็มาดูเอาเอง แต่ไม่มีตำหนิจริง ๆ แม้กระทั่งด้านล่างเนี่ย ที่ควรจะกระแทกอะเราเห็นใช่ปะไม่มีตำหนิเลยสักนิดเดียวนะ ซึ่งถ้าใครกำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่ง อันนี้ปีอะไรรู้ไหมปี 19 โคตรใหม่นะครับ ใหม่โคตรนะ ดูดิ ช่องไฟตรงเป๊ะ ใครกำลังหารถครอบครัว 7 ที่นั่ง คันนี้เหมาะมาก แค่เปลี่ยนจากการออกจากศูนย์มิตซูบิชิมาออกที่เต็นท์ดีพนรัตน์1999 เปลี่ยนจากการถ่ายรูปกับเซลล์สวยๆ มาถ่ายกับคนเถื่อนอย่างผมแค่นั้นเอง คุณก็จะได้รถที่สภาพไม่ต่างกันเลยนะครับ แถมของผมมีอะไรให้ ล้อแม็กลาย CE 28 นะ ซึ่งยอดนิยมมากนะ มาดูกันต่อ ดูทรงองค์เอวเขานะครับ รายละเอียดคมกริบเลยนะ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยสภาพเหมือนป้ายแดงชัดๆเลย บางคนบอกว่าอย่าไปพูดอย่างนั้น แต่มันเหมือนจริง จะไม่ให้ผมพูดได้ยังไงหรอวะ มาดูกันต่อ โอ้โห เป๊ะ เป๊ะ ทรงโป่งอะไรก็ยังเป็นทรงอยู่นะครับ ตรงนี้แทบไม่ใช่แทบสิ ไม่มีถอดออกมาเก็บงานใหม่เลย ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในสะอาดมาก คลีนสุดๆเลยนะครับ โลโก้มิตซู Xpander ยังอยู่ แล้วคุณดูด้านท้ายดิ เนี่ย โอ้โห เป๊ะมากทุกคน รถเนี่ยแทบจะไม่ได้ออกต่างจังหวัดเท่าไหร่เลย แต่ก็มีออกบ้างนะ แล้วก็กล้องหลังมีให้ตรงนี้ สภาพด้านหลังรอยอาร์คนี่เห็นชัดโคตรอะรอยอาร์คไม่มีเลยนะครับ หมายถึงว่าไม่มีชนหนักไม่ใช่ไม่มีรอยอาร์คเลยนะ เป๊ะมาก เป๊ะ เป๊ะสุดๆ เอี่ยมอ่องอรไทยมาก คันนี้เนี่ยเป็นรถที่โคตรสวย เหมือนกับอะไรปะเหมือนซินโดเรลล่าในเทพนิยายมากๆนะครับ นี่เราเห็นแล้วใช่ไหมพัน สวยมาก สวยมาก สวยสุดๆ ดูดิ สะอาดแทบจะไม่มีใครเคยเอาอะไรมาใส่นะ แล้วก็ยางอะไหล่ถ้าคุณอยากจะใช้ก็เนี่ย กดมาแล้วก็ไขตรงนี้ยางอะไหล่ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็นั่นแหละก็ใช้ไป คันนี้แทบไม่ได้ใช้ ไม่สิ ไม่ได้ใช้เลยนะ แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถปรับได้นะครับ ปรับอย่างนี้ได้เพื่ออะไรเพื่อใส่ของถ้าคุณไม่ได้ใช้เบาะแถว3นะน้อง คุณก็ปรับอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ดูพลาสติกดิ พลาสติกด้านหลังยังดูดีอยู่เลยนะฮะ มันช่างเป็นรถที่ผมจินตนาการไม่ออกเลยว่า คนที่ได้ไปคุณจะโชคดีแค่ไหนเพียงแค่คำพูดผมเนี่ยมันไม่สละสลวยพอดึงดูดคุณพอนะครับ ดูรอยอาร์คตรงนี้ก็เหมือนกันให้ดูหน่อยสูงขึ้นมาเนี่ยยังอยู่ครบหมดเลยไม่เคยเก็บงานไม่เคยโดนชนเลย เราควรจะพูดอะไรอีกอะ เนี่ยโอ้โห สุดยอดจริงๆนะคันนี้ ก็ขอโทษด้วยที่รถดีๆอย่างนี้มาอยู่ที่เต็นท์เทพๆอย่างของผมนะครับต้องขอโทษจริงๆนะ มาดูกันต่อ มานี่เลย ไฟท้ายเป๊ะมากไม่มีตำหนิเลยช่องไฟทรงรถโอ้โหสวยงาม ดูดีมาก รถเนี่ยไม่เคยตากแดดเลยนะครับนอนในร่มตลอดนะ โอเคแล้วก็ ถ้าคุณได้ลองขับเนี่ยคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยเป็นแค่รถบ้านๆรถพ่อบ้านธรรมดาแม่งโคตรแรงนะมาเทียบกันได้เราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าวะ ดูจากแผงประตูก่อน รอยขีดข่วนไม่มีนะครับ ลำโพงไม่มีทะลุนะ แล้วก็ตรงนี้เงาวิ้งเลย โอเคผมให้ 100% แล้วก็มาดูคอนโซลหน้ากันบวกกับช่องแอร์แล้วก็วิทยุจอต่างๆนะครับ อลังการงานสร้างมากดูดีดูใหม่มากแล้วก็ พวงมาลัยดูดิไม่มีตำหนิเลยนะพัน
สวยมาก
สวยมาก multifunction อยู่ครบหมดเลยแล้วก็อย่างที่ผมบอกไมล์94587ของจริงไม่ได้โกหก ถ้าคุณไม่เชื่อก็ให้เอา Google Inspector Inspection มา เราพูดบริษัทนี้บ่อยเกิน
บ่อยมากทุกคลิปเลย
ใช่ แต่ผมไม่ได้เป็นเจ้าของไม่ได้เป็นหุ้นส่วน
อ่า
ถ้าคุณบอกว่าผมมีที่อื่นเอามาได้ไหม
ได้
ได้สินะแต่ผมแค่นึกชื่อนี้ผมไม่รู้ว่าแล้วทุกครั้งที่พี่พูดถึง inspection Google Inspection เนี่ยพี่ต้องนึกถึงอะไรป่ะจิงโจ้ใส่หมวก
ฮะ
ไม่รู้ทำไมอะ
เป็นโลโก้เขาเหรอคะ
จำไม่ได้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ต้องนึกถึงจิงโจ้ใส่หมวกตลอดนะไม่รู้ทำไม นั่นแหละ คุณดูเบาะดิ เบาะคู่หน้าแม่งโคตรสวยเลยไม่มีขาดแล้วก็สีแม่งไม่มีซีดเลยว่ะทุกคน ก็ถ้าใครบอกว่าที่บ้านผมเนี่ยมีรถไม่ได้ใช้หรือว่าผมเบื่อแล้วนะครับ ก็เอามาแลกได้คุณอาจจะเพิ่มเงินนิดหน่อยหรือผมเพิ่มเงินให้คุณก็อยู่ที่รถนะครับ มาดูด้านนี้กันโอ้โห เนี่ยแหละลูกคุณก็จะ happy ในระหว่างการเดินทางเขาจะไม่ติด iPad ไม่ติดโทรศัพท์ เพราะอะไรไหมเพราะเขามีที่เล่นเดินเนี่ยข้ามไปข้ามกันมาถ้าใครมีลูกจะรู้ใช่ไหมพัน
ไม่มีไม่มีค่ะ
ถูกต้องพี่เช็คสติเราไงว่าเรายังมีสติอยู่เปล่าดีมากเราเป็นตากล้องที่ใช้ได้เลยน้อง แล้วดูข้างหลังไม่มีห้อยเลยนะ เห็นไหม ไม่มีห้อย แล้วก็เปิดไปเบาะหลังสุดเนี่ย เราเห็นอย่างเงี้ยนะ ไม่มีคนนั่งมาก่อนนะไม่เคยมีคนนั่งเลย เพราะว่าเขาตัวคนเดียวหัวเดียวกระเทียมลีบคนนี้ คือคุณต่อให้คุณไปสืบยังไงเนี่ย มันก็ออกมาว่าเขาเป็นคนตัวคนเดียว แล้วสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างพันดูดิสะอาดมากรอยขีดข่วนไม่มีเลยแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งรู้ป่ะอะไร แอร์ มีแอร์หลังให้สำหรับคนที่นั่งด้านหลัง ซึ่ง มันดีมาก นะฮะ มันดีมากตรงที่ว่า คุณเนี่ยไม่ต้องไปร้อนนะครับ แล้วก็สามารถ spare ไปให้เด็กที่อยู่ข้างหลังอีก หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่ด้านหลังได้อีกนะครับ คันนี้เนี่ยไปได้กันทั้งตระกูลก็อย่างที่ผมเคยพูด เพราะว่าเป็น7ที่นั่ง คุณอาจจะ ชอบออกกำลังกายในวันอาทิตย์กันใช่ไหม คุณก็ไปด้วยกันได้ หรือคุณมีเพื่อนผมคนนึงเขาไปขับโบอ่ะเขาออก Xpander ไปขับ ลูกค้าก็ happy ไปอีกแบบหนึ่งเพราะว่ารถใหญ่ใช่ปะล่ะ แล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่า เราจะต้องเปลี่ยนรถได้แล้ว แต่ว่าเราไม่มีที่จอด ก็นั่นแหละครับ เอามา turn 2คันผมก็รับ ไม่จำเป็นว่าต้อง turn เป็นรถแล้วจ่ายเงินสดอย่างเดียว รถ2คันก็ได้ ไม่จำเป็นว่าอาจจะเป็น Volvo Benz หรือว่าอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคนที่รับต่อไปเนี่ยขับได้เนี่ยผมก็ยินดีที่จะรับนะครับ ราคาแค่ 497,000 บาท อะไรมันจะถูกขนาดนั้น แต้มสีแต้มยังอยู่ครบหมดรอยอาร์คอยู่ครบหมดเลย นี่อยู่ครบ อยู่ครบ นะ เจ๋งมากพลาสติกไม่มีแตกหัก ไม่มีแตกฝาไม่มีแตกหัก สภาพดีสวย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 แล้วก็นี่ รอยอาร์ค พันเราดูรอยอาร์คเป็นแล้วใช่ไหม ไหนอธิบายให้พี่ฟังดิ
เนี่ยรอยอาร์คือจุดที่เป็นอย่างนี้คือ
สมมุติถ้ามันโดนชนมามันจะเป็นไง
มันก็จะแบบ สภาพบางทีมันอาจจะหายไปแล้วหรือแบบสภาพแบบ ไม่คมขนาดเนี้ย
ถูกต้อง คือจับไปเนี่ยมันต้องคมกริบแบบนี้ แล้วยอยละยาเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยนี่คือของเดิมเขา ทุกคนต้องดูให้เป็นนะครับเผื่อว่าพวกคุณจะไม่ได้ซื้อรถกับผมเพราะความ ว่าบ้านไกลหรืออาจจะแบบว่า เกลียดขี้หน้าผม แล้วคุณไม่อยากจะซื้อกับเราใช่ป่ะพันหรืออาจจะเกลียดขี้หน้าพันแม่ง หมั่นไส้ไม่อยากจะ ซื้อรถกับแม่งเงี้ย
อันนี้ลูกค้าใช่ไหม
ลูกค้า ก็จะได้ไปซื้อที่อื่นจะได้ดูรถให้เป็นนะครับ มาถึงยอดผ่อนกัน ผ่อน 8,435 บาทได้ถึง 84 งวด 8,400 จัดไฟแนนซ์เนี่ย ไม่จำเป็นต้องเอาเงินดาว หรือมี 10,000 20,000 ก็ได้แต่ถ้าไม่มีเอาเครดิตเจ๋งๆมาให้ผมหน่อยจัดไฟแนนซ์ได้เต็มราคานะครับเต็มราคารถเลย 497,000 บาทเต็มเลยนะฮะ โอเคแล้วก็ สนใจโทรมา 198985 พี่พันธ์ดีพนรัตน์1999 นะครับ แล้วก็ Facebook ดีเว้นวรรคพนรัตน์ Line @WGY0880D อย่าลืมเติม at sign ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพนรัตน์ก็อย่างที่บอก มาลองขับได้ไม่หวงนะ ที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊มพีที ไม่ได้พูดเรื่องนี้มานานแล้ว คันนี้คือรถคันที่ 2 คันที่ 3 ของบ้านหรือคันที่ 1 เนี่ย ผมแนะนำให้เป็นคันที่ 1 คันหลัก เพราะเขามีขนาดใหญ่ประหยัดน้ำมันขนคนไปได้เยอะ เบาะหลังพับได้เพื่อเอาไปขายของต่อได้ แต่ถ้าคุณบอกว่าผมขอไปเป็นรถเสริมของบ้าน แต่ความจริงแล้วรายได้คุณแม่งยังไม่พอจะกินเลยแต่ละวัน คุณก็อย่ามาเอา ถึงแม้ว่าผมจะลำบาก แต่ผมก็ต้องพูดก่อน เพราะตอนนี้มีการแบบเข้าใจว่าพันธุรกิจแม่งแย่งชิงกันมาก ไหนจะมีหลาย ๆ ประเทศเข้ามาแย่งอาชีพของพวกเราไป ผมก็เลยต้องเตือนหน่อย ทั้งๆที่ผมแม่งก็โคตรจนอยู่แล้วตอนนี้ เดือนหนึ่งเนี่ยผมใช้ตังค์แม่งไม่ถึง 2,000 เรารู้ป่ะ
เดือนหนึ่ง
ใช่ เพราะว่าผมค่าใช้จ่ายผมเยอะมากนะครับ อย่างน้องพันธุ์เนี่ยเขาเพิ่งไปช็อปมาหมื่นกว่าบาท ซึ่งแม่งโคตรรวย
เฟอร์นิเจอร์ค่ะกู้มานี่เขาอยู่ดี
นะครับ ก็นั่นแหละประมาณนั้นนะน้องพันธุ์มันเป็นของจำเป็นใช่ไหมก็นั่นแหละนะก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่มาดูผม หวังว่าคุณจะชอบมือเดียวป้ายแดงคันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ